ผลการดำเนินงานกลุ่มนโยบายและแผนในรอบ หก เดือน ของนางดณษภร ผิวขาว ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ภายใต้การบริหารจัดการเชิงระบบ เสี่ยวสมาร์ทโมเดล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้มีการจัดประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อรับฟังนโยบายการจัดการศึกษา กลุ่มนโยบายและแผน ทำหน้าที่ผู้ประสานการประชุม และเป็นเลขานุการการประชุม ดำเนินงานการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลในระบบ Data Management Center หรือ ดี เอ็ม ซี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ประมวลผลให้เป็นข้อมูลสารสนเทศเพื่อใช้ในการบริหารจัดการ การสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ดำเนินการจัดสรรงบอุดหนุนดังนี้ สนับสนุนค่าเช่าซื้อ จัดหาซอฟต์แวร์สำหรับการสื่อสารทางไกล สนับสนุนการเรียนการสอนออนไลน์ของครู โดยปรับแผนปฏิบัติการและแผนการใช้จ่ายงบประมาณ สนับสนุนค่าผลิตการเรียนการสอน ใบงาน แบบฝึกหัด เป็นค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าพาหนะ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง สนับสนุนเพื่อซื้ออินเทอร์เน็ตซิม เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โรงเรียนจัดหาอินเทอร์เน็ตซิม หรือชั่วโมงอินเทอร์เน็ตสำหรับนักเรียนได้ การดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ได้กำหนดนโยบายการบริหารจัดการศึกษา ทบทวนบทบาท และภารกิจ แนวทางการดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ดำเนินการต่อไปอย่างมีกรอบทิศทาง และแนวทางการบริหารจัดการศึกษา ที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกกลุ่ม ทุกระดับ ในการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้จัดส่งเอกสารแผนปฏิบัติการ ให้โรงเรียนได้รับทราบ และเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินงานตามแผน การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพมัธยมศึกษา จากนโยบายการปฏิรูปการศึกษาของรัฐบาล เพื่อให้การทำงานมีความรวดเร็ว ปรับตัวได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง จึงมีแนวทางในการบริหารจัดการโรงเรียนดีสี่มุมเมือง และเพื่อให้การดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้มีการดำเนินงานโดยการลงพื้นที่สำรวจ วางแผน เตรียมความพร้อม ร่วมกับผู้บริหารโรงเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยมีการคัดเลือกโรงเรียนนำร่อง ซึ่งโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น โรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือก ได้แก่ โรงเรียนโคกศรีพิทยาสรรค์ นอกจากนี้ยังมีมติให้โรงเรียนขนาดเล็ก จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และนำเสนอการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพจังหวัดขอนแก่น การเสนอของงบประมาณ มีการรายงานผ่านระบบรายงานผลการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือ e-Budget สำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แก่ การรายงานค่าสาธารณูปโภค สำหรับสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การรายงานผลการดำเนินงาน งบลงทุน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ รายการก่อสร้างจำนวน เจ็ด โรงเรียน รายการครุภัณฑ์จำนวน หกสิบสี่ โรงเรียน เก้าสิบเอ็ด รายการ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ได้มีการกำกับติดตาม แจ้งให้ทุกโรงเรียนรายงานให้ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน การติดตามประเมินผลและรายงานผล มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ หลักสูตรการบริหารเว็บไซต์ เอ พี ไอ สำหรับผู้ดูแลระบบในหน่วยงานแต่ละระดับ โครงการพัฒนาระบบติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์ หรือ อี แมส รายงานข้อมูลโครงการพัฒนาระบบรายงานข้อมูลการเงินด้านการศึกษาของสถานศึกษา ระบบบัญชีการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือระบบ e-Budget ครบถ้วนทั้ง แปดสิบสี่ โรงเรียน รายงานระบบติดตามและประเมินผลแห่งชาติ หรือ อี เมส โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ได้นำเข้าโครงการจำนวน สามสิบเอ็ด โครงการ โดยอนุมัติแล้ว สี่ โครงการ อยู่ระหว่างรออนุมัติ ยี่สิบสี่ โครงการ และอีก สาม โครงการอยู่ระหว่างการแก้ไข รายงานแบบติดตามประเมินผล การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการรายงานรอบที่หนึ่ง ครบถ้วนตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คือผลการดำเนินงานของกลุ่มนโยบายและแผนในรอบ หก เดือนของข้าพเจ้า ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม วิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ มีการรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม